ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตในส่วนของเว็บขุด Bitcoin นะครับที่มีชื่อว่า CryptoTab ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับ ทำไมผมถึงต้องมาอัปเดตอีกครั้งนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่กลับมาเล่น และก็คนที่เพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกเนี่ยยังสอบถามเข้ามาในส่วนของ Inbox Fanpage นะครับ ตอนนี้นะครับกระแส Bitcoin นะครับราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นสูงมากนะครับหลายคนเนี่ยก็เลยอยากจะกลับมาเล่นนะครับผมก็เลยจะมาอัปเดตในส่วนของข้อมูลของ CryptoTab ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือให้ฟังนะครับว่าจะเล่นต่อหรือว่าไม่เล่นนะครับในส่วนของใครที่เป็นสาย Bitcoin นะครับเก็บ Bitcoin ไว้เก็งกำไรในส่วนของอนาคตนะครับในส่วนของเว็บขุดนี้นะครับผมมองว่ามันไม่คุ้มกับการที่เราจะเปิดคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือของเราเนี่ยขุดทั้งวันนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มหรอกถ้าเราเปิดไว้เปลืองค่าไฟ เปลืองค่าอินเทอร์เน็ตนะครับผมแนะนำให้เราไปทำช่องทางอื่นดีกว่านะครับ สำหรับคนที่อยากจะเก็บ Bitcoin จริงๆนะครับเป็นสาย Bitcoin จริงๆอยากจะทำเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแต่ในส่วนของ CryptoTab เนี่ย ถ้าเราจะทำเองโดยที่เราไม่แนะนำเพื่อนเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกับการที่เราจะเสียค่าไฟในแต่ละเดือนนะครับเราจะต้องแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับโดยการแชร์ลิงก์ให้คนสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับช่วยในการใช้ในส่วนของCryptoTab นะครับเราจะได้ Bitcoin เยอะขึ้นเองนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมี การเปิดในส่วนของกำลังขุดนะครับก็คือเปิดตรงนี้นะครับเห็นไหมที่ผมเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราสมัครแล้วเราไม่เปิดมันก็จะไม่มีกำลังขุดนะครับ ถามว่ากำลังขุดเกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก CPU ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือว่าการ์ดจอในการขุดถ้าคอมใครแรงนะครับมันก็จะ ขุดเร็วขึ้นนะครับกำลังขุดตรงนี้มันก็จะเยอะอย่างเช่นของผมเนี่ยอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 นะครับที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันก็แรงพอสมควรนะครับถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเราเปิดไว้ทั้งวันหรือว่าเราไม่ได้ใช้งานอื่นๆเลยนะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมก็เล่นคอมทั้งวันอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้เปิดในส่วนของการขุด Bitcoin นะครับผมจะเปิดในส่วนของการ stream นะครับ stream เกมมันจะดึงCPU เยอะเกินไปนะครับผมเลยไม่ขุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะครับผมเพื่อที่จะให้ Bitcoin เนี่ยมันขุดไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับเป็นยอด Bitcoin ของเรานะครับ 0.00 เนี่ยก็คือยอด Bitcoin นะครับแต่หลังทศนิยมลงมานะครับเขาจะเรียกเป็นซาโตชินะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ที่721ซาโตชินะครับถอนขั้นต่ำก็คือ 1,000 ซาโตชินะครับผมถ้าเราขึ้น 1.000 เนี่ยก็คือ1 Bitcoin นะครับก็คือ1 BTC นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคา Bitcoin กันก่อนนะครับ Bitcoin นะครับผมเอาเป็นเว็บกระเป๋า Bitkub นะครับเป็น รายได้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับดูตรงนี้นะ ราคาล่าสุดของ Bitcoin นะครับต่อ1 Bitcoin นะครับ1 BTC นะครับอยู่ที่ 1,047,000 บาทนะครับผมตรงนี้นะครับราคาต่ำสุดใน 24 ชั่วโมงนะครับก็คือ 920,000 นะครับราคาสูงสุด 24 ชั่วโมงก็คือ 1,050,000 นะครับ Bitkub เนี่ยเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใช้ในการเก็บ Bitcoin หรือว่าสกุลเงินต่างๆนะครับในส่วนของคริปโตนะครับผมใครที่เล่น Bitcoin อยู่แล้วก็น่าจะมีกระเป๋านี้ในการสะสม Bitcoin นะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถกดลิงก์สมัครด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยส่วนวิธีการสมัครก็ดูที่ YouTube ได้เลยนะครับมีคนสอนเยอะแยะเลยนะครับอีกหนึ่งกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าเก็บ Bitcoin ที่ผมใช้ตั้งแต่เริ่มทำ Bitcoin มาเลยนะครับก็คือ coin.co.th นะครับกระเป๋านี้ก็สมัครได้ฟรีนะครับก็ลองไปหาสมัครดูได้นะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบนะครับก็ลองไปสมัครดูนะครับผมจะไม่สอนวิธีการสมัครกระเป๋านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ CryptoTab กันต่อนะครับอันนี้ก็เป็นบนคอมพิวเตอร์ที่ผมเพิ่งสมัครให้ดูเลยนะครับก็มีอยู่แค่721ซาโตชินะครับส่วนที่ผมใช้แนะนำก็คือในมือถือนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเราไปดูที่การถอนเงินนะครับการถอนเงินก็กดที่3ขีดแล้วก็กดตรงคำว่า withdraw ตรงนี้ กดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณมี BTC ไม่เพียงพอนะครับจำนวนการถอนขั้นต่ำก็คือตรงนี้ ให้เราดูตรงนี้นะครับดู0จุด แล้วก็0004ตัวนะครับเลข1นะครับเนี่ยก็คือขั้นต่ำในการถอนถ้าคุณมีครบ แบบนี้ก็สามารถถอนเงินได้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของมือถือให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยใช้มือถือในการเล่น โอเคนะครับย้อนกลับมาในมือถือนะครับในส่วนของมือถือเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะคุ้มนะครับเพราะว่าการขุด Bitcoin เนี่ยเราจะต้องกดในการ ขุดเองนะครับกดแล้วก็ให้มันรันไป2ชั่วโมงนะครับผมมันจะทำการขุดให้2ชั่วโมง นะครับ มันไม่ได้เปิดให้ตลอดนะเราจะต้องเข้ามากดเองนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คือเปิดเหมือนในคอมเลยเปิดไว้มันก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น บัญชีที่ผมใช้ในการแนะนำเพื่อนนะครับผมแนะนำเพื่อนไปทั้งหมด 9,600 คนนะครับมีผู้ใช้งานออนอยู่ตอนนี้อยู่ที่200 คนนะที่เขาเล่นและเขาขุดอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้แนะนำหรือว่าไม่ได้อัปเดตบ่อยนะครับผมก็แนะนำไปตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มันเปิดให้ขุดนะครับก็ถอนไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีการอัปเดตไปในคลิปล่าสุดก็หลายเดือนแล้วนะที่ผมบอกว่าให้หยุดเล่นก่อนนะครับ ทำไมถึงต้องหยุดเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับเพราะว่าผมได้ถอนไปแล้วเงินมันไม่เข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการถอนระบบมือถือนะ ช่องแรกก็เป็น ลิงก์กระเป๋าของเรานะครับแล้วก็ช่องที่2เป็นในส่วนของจำนวนที่เราต้องการถอนนะ ตอนนี้นะครับมันบั๊กหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับในยอดหน้าการถอนเนี่ย ผมมีอยู่ 0.003 นะครับแต่ตอนที่ไปถอนเนี่ยมันมีอยู่ 0.0004 นะครับตรงนี้เห็นไหมนี่ครับซึ่งยอดมันบั๊กนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะถอนแล้วก็ไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัติการถอนเงิน ตรงนี้เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไป2ครั้งล่าสุดนะครับมันไม่จ่ายนะครับผมมันไม่จ่ายเงินมาให้นะครับเนี่ยรายการถอนทั้ง2รายการนี้นะครับ ถอนไปก็หลายเดือนแล้วนะตั้งแต่3เดือนที่แล้วนะครับ5เดือนที่แล้วนะครับที่ถอนออกไปนะครับไม่เข้านะ ที่ขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับที่มันเขียนคำว่า complete เนี่ยก็คือมันจ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะตั้งแต่เล่นมานะครับก็ถอนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเห็นคนอื่นเขาถอนกันได้เยอะเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะลองถอนให้ดูนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับ ของ CryptoTab นะครับจะลองถอนดูอีกครั้งนะครับถ้ามันเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้วันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับในส่วนของมือถือเนี่ย ผมมองว่ามันไม่น่าเล่นแล้วนะเพราะว่า มันจะต้องกดตลอดนะครับผมเนี่ยเราต้องเข้ามากดทุก2ชั่วโมงนะครับมากดให้มันรันนะครับนี่ฮะกำลังขุดของผมอยู่ที่ 1,500 กำลังขุดนะตรงนี้นะครับมือถือใครแรงก็ ลองขุดดูได้นะครับส่วนตัวผมเองนะครับถ้าจะเล่นเนี่ยให้แนะนำเพื่อนด้วย นะครับมันจะคุ้มกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราถอนเงินกันเลยเดี๋ยวเราไปเอาลิงก์กระเป๋า Bitcoin ก่อนนะผมใช้ในส่วนของBitkub นะครับในการเก็บ Bitcoin นะโอเคนะครับอยู่ในแอป Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการเอากระเป๋านะครับลิงก์กระเป๋า Bitcoin ของเรานะครับกดไปที่ Wallet นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราเลือก สกุลเงินที่เราจะทำการถอนเข้ามานะครับเช่น BTC Ethereum นะครับแล้วก็สกุลอื่นๆเยอะเลยนะครับวิธีการดูนะครับก็ให้เรากดมาตรง Wallet นะครับแล้วก็กดคำว่าฝากนะครับ ฝากสีเขียวนะกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีลิงก์ที่อยู่กระเป๋าของเรานะครับให้เรากดคำว่าคัดลอกตรงนี้นะครับผมกดโอเค แล้วเราก็ย้อนกลับไปในส่วนของ CryptoTab นะครับ กดถอนเงินเหมือนเดิมนะครับ ช่องแรกนะครับผม Bitcoin Address นะครับก็คือที่อยู่ Bitcoin ของเราที่เราจะฝากเข้าไปในกระเป๋านะครับวางลงไปเลย จากนั้นนะครับจำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะครับเราจะถอนทั้งหมดเลยไหมเราก็ถอนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับให้เรากดตรง สูงสุดนะครับที่มันเป็นตัวหนังสือสีดำนะที่มันขึ้นสีฟ้าอยู่ตอนนี้นะครับกดไปเลยก็คือเราจะถอนออกทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดถอนนะครับ มันขึ้นสีแดงนะครับผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ โอเคเดี๋ยว ลองถอนใหม่ดูนะครับไม่รู้ว่าจะถอนได้หรือเปล่านะ ถ้าถอนไม่ได้ก็ไม่ถอนนะครับ โอเค ผมถอนไปอยู่ที่ 0.0004 นะครับ นี่เลย ถอนทั้งหมดไม่ได้นะ ถอนได้แค่นี้นะครับ เป็นจำนวนเลขกลมๆนะครับ ประมาณ 40,000 ซาโตชินะครับผมที่ถอนออกไปนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับ ถ้ามันเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะครับ เพราะว่าราคาบิตคอยน์ตอนนี้มันขึ้นสูงนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 นะครับ ถอนในช่วงบ่ายโมง26 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอเงินเข้านะครับ ถ้ามันเข้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะรับทราบข่าวสารต่างๆ